พูดถึงน้องนุนิวแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดท้ายนะคะ กันที่ความฮอตของเต้าหนูนิวนุนิวกันนี่ค่ะดิฉันก็จะควบไปแล้วนะทุกคนค่ะอ่ะคนนี้ค่ะต้องบอกว่ามีงานแน่น ๆ จุกๆนะคะเซอร์ไพรส์กับแฟนๆรายวันเลยทีเดียวค่ะทุกคน อย่างก่อนหน้านี้ใช่ไหมเมื่อไม่นานเลยเมื่อวานเราก็เพิ่งอ่านข่าวของน้องนะคะ ร้องเพลงประกอบละครคุณชาย โอ้โห มาน้อยๆ แต่เพราะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้อีกค่ะทุกคนค่ะ น้องก็สวิตช์นะคะ กลับมาสู่โหมดนักแสดง เออ เพราะว่าทาง True ไอ ดี ค่ะ เขาได้มีการปล่อยภาพนะคะ เป็นเบื้องหลังการถ่าย fitting ของซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ ภารกิจลับฉบับแฟนดอม นี่ เป็นยังไง อยากให้ดูก่อน character ของน้อง น่ารักเชียวค่ะทุกคนค่ะ เรื่องนี้นะคะ นอกจากจะมีน้องนุนิวแล้วนะ ยังมีน้องติวเตอร์ค่ะ น้องก้าวหน้ารวมไปถึงน้องไตเติ้ลเนี่ยมาร่วมสร้างความสนุกให้กับซีรีส์เรื่องนี้ด้วย ที่สำคัญเมื่อวานนี้โอ้โหแฮชแท็กนะคะ ภารกิจลับ fitting day หนึ่งเนี่ยก็ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งสมชื่อแบบ day หนึ่งกันไปเลยทุกคน นี่เลย โอ้ปังมากจริง ๆ นะคะ แล้วก็ถ้าใครได้เข้าไปส่องนะในแฮชแท็กก็จะเห็น character ของน้องเยอะแยะมากมาย พอเข้ามาช่วงนี้ค่ะ โอ้โห เป็นพระเอกหล่อเหลามาก พอคุณเข้าไปอีกนิดนึง เอ้า มีกระตรงกระต่าย <laughs> น่ารักไปอีก มีหลากหลาย character เลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ day สองเออ ดี สองจะมีอะไร เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกัน แต่ว่าแหมเต้าหนูเนี่ยคือฮอตจริง ๆ นะซิดนะคนนี้นะคะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะทุกคนค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแน่นอนว่าดาราดีของเราไม่พลาดแน่นอนจ้า
น่ารักนะแฟนคลับก็ให้การต้อนรับอย่างดีมากเลยนะ
โนน่ารักมากอ่ะ พระเอก เอออ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันครับผม